เอาละครับ เป็นรอบค่อยสาย นะครับ 1A ได้แก่เจ้าแม่สองนาง 2B ได้แก่ปู่ตาขุนสำราญ นะครับเที่ยวนี้มีการกลับร่องน้ำด้วยใครชนะไปชิงชนะเลิศนะครับ
ออ กมาแล้วจ้า
เอาเลยครับท่านผู้ชมจากของใหญ่แล้ว เอ่ยว่ายังไงว่าเจ้าแม่สองนางกับคุณตาผูนปู่ตาสำราญขู่ขี่ทูทีปู่ตาสำราญรับผิดชอบลูกน้ำแดงเจ้าแม่สองนางรับผิดชอบลูกน้ำโอ้โหคู่นี้ใครชนะว่ายังไงกำแต้มไว้ก่อนจะมีการเปลี่ยนร่องน้ำใครถ้าใครชนะทั้งสองเราก็มีโอกาสเข้าไปชิงชนะเลิศจากเรือห้าผีพายใส่กันมาแบบเต็มๆใส่กันมาแบบจะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างกวดต่างคนก้มหน้าก้มตาสับไปหนึ่งสมองสองมือไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครเจ้าแม่กับเจ้าตาเจ้าแม่กับปู่ตาใครจะอยู่ใครจะไปแล้วท่านผู้ชม
เจ้าแม่สองนางอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินนำโดยผู้ใหญ่หลวงพบกับปู่ตาขุนสำราญอยู่ในร่องน้ำแดงโดยผู้ใหญ่วัชระ เจ้าแม่สองนางเจ้าแม่สองนางเจ้าแม่สองนางอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินปู่ตาขุนสำราญอยู่ในร่องน้ำสี30 เมตรสุดท้าย ใคร
เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วเรียกว่าคู่ขี้สูสีเบียดบี้กันเต็มที่ว่ายังไงปู่ขุนสำราญปู่ขุนสำราญว่ายังไงเจ้าแม่สีสองนางสีสองนางเริ่มเบียดนี้เริ่มเบียดนี้เริ่มขยับขยับเบียดนี้มาเบียดนี้มาเบียดนี้เบียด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 โอ้ยร้อนขนาดนี้เบียดก็ยังใส่สุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
สำหรับในการแข่งขันในเที่ยวแรกนะครับ ระหว่างเจ้าแม่สองนางกับปู่ตาขุนสำราญ ผล นะครับในเที่ยวนี้เป็นนะครับ เจ้าแม่สองนางนะครับชนะไปเที่ยวแรกนะครับในร่องน้ำสีน้ำเงินครับนั่นคือเจ้าแม่สองนาง